วันนี้ผมจะมาแนะนำการ ผสมอาหารฟักตัวของด้วงสาคูนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจนะครับ วิธีทำเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำให้ที่ที่ฟาร์มที่ผมทำมันอยู่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ มี สาคู สาคูที่ก่อนใช้ต้องเปิดถุงไว้ก่อนแบบนี้มันจะมีแก๊สให้มันระบาย ให้ระบายแก๊สออกมาก่อนสักสิบนาที แล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ มีพวกเปลือกตับเต่า แช่น้ำไว้สิบนาทีเหมือนกัน แช่น้ำไว้พอชื้นๆนะครับไอ้พวกนี้ก็สับโดมครับ ไว้ให้มันพอผ่านมันหลบซ่อนตัวได้ แล้วก็ อาหารหมูสี่ขีด เตรียมน้ำไว้ประมาณสองขันนึง แล้วก็ น้ำตาลทรายแดงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรา จะเติมน้ำไปก่อน สองขัน ขันเบอร์ยี่สิบเซนติเมตร ขันเบอร์ยี่สิบกม ว่าเราใช้ขันน้ำน้ำประมาณนี้ครับ จะได้ง่ายๆ แล้วก็ เติมน้ำลงไปเสร็จแล้วก็เอาหัวอาหารหมูลงไปเลยครับ เอาอาหารหมูลงไป จริงๆแล้วเราต้องแช่ละลายสักพักนะครับตัวนี้แต่ในนี้ทำคลิปว่าจะทำรัดขั้นตอนให้ดู เราแช่มันละลายก่อน แล้วก็ เอาสาคูเติมไปครับ ในขันที่เราเติมน้ำตัก สาคูใส่สักสามขัน สามขันปูน สอง สามขันใส่เสร็จแล้วก็ขยำนะ ขยำอาหารให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนให้ดีก่อน เดี๋ยวให้ดูความชื้นความแฉะนะครับหน้าอาหาร ว่าควรอยู่ประมาณไหน ถ้าแฉะเกินมันจะไม่วางไข่มันวางไข่น้อยครับ แห้งเกินก็ อาหารร้อนแห้ง ทำให้ด้วงพ่อแม่พันธุ์มัน มันจะเหนื่อยมันตายได้ครับอาหารร้อนๆ นี่ครับ ผสมเสร็จแล้วจะได้ประมาณ เลยครึ่งกะละมังครับ ต้องเผื่อไว้เวลามันมีลูกมันจะ ลูกตัวอ่อนมันจะกินถ้าดกมากมันจะไม่พอกิน ผสมเสร็จแล้วครับเราก็ตบให้มันแน่น ให้ความชื้นจะอยู่ประมาณนี้ พอกดลงไปจะมีน้ำ เอาแค่ว่ากดลงไปมีน้ำก็พอแล้วเนี่ยจะตบแต่สาคูมันจะคายน้ำออกมาอีก ประมาณนี้กำลังพอดีเลย ใส่น้ำสองขัน เนี่ยกดลงไปจะเนี่ย จะมีน้ำขึ้นมาอย่างนี้ แต่ตบตัวนี้มันจะแฉะเหนียวเหนียว คล้ายๆ ดินเหนียวทำเหมือนดินเหนียวปั้นรูปอะไรได้ ไม่ต้องแฉะเกินไม่ต้องเหลวเกิน เสร็จแล้วนะครับตบให้แน่นก่อนแล้วก็ ใส่ตัวนี้นะครับ เปลือกสับเต่าครับ เอาไว้ให้ด้วงมันไข่วางไข่ มันจะวางไข่ที่เปลือกสับเต่านี่แล้วก็ในในอาหารมันก็วางไข่เหมือนกัน นี่พยายามให้มันชื้นๆหน้าอาหารมันชอบแบบชื้นๆพอเราทำเสร็จในสองสามวันเราต้องมาเปิดดูมันต้องให้ชื้นไว้ก่อนนะ แล้วก็เปลือกสับเต่าเนี่ย ของเราใช้ใช้แค่อันเดียวพอครับเยอะไรมันจะมันจะมีไรเยอะครับพวกนี้ มันจะพาไรมาทำให้หน้าอาหารมีไรมันเยอะ พยายามใส่ใส่น้อยๆครับ หงายนี่ลงไปแล้วก็น้ำตาลทรายอ้อยเนี่ย น้ำตาลอ้อยน้ำตาลทรายอ้อยแล้วเทลงไปให้พ่อแม่พันธุ์มัน พอมันเหนื่อยครับพอผสมพันธุ์กันมันเหนื่อยมันจะมากินน้ำตาลทรายตรงนี้ จะมาดูด ที่เปลือกมะพร้าวนี่ตรงนี้เปลือกนี่ใช้สดก็ได้หรือว่าหาไม่ได้ก็ใช้แห้งมันนี้ครับ ผลไม้ไม่ต้องใส่ครับใส่แค่น้ำตาลทรายเนี่ย ผลไม้ใส่เข้าไปแล้วมันจะแมงหวี่มันจะเยอะครับ เนี่ยแค่นี้ครับแล้วเราปล่อยความไม่ทำลงไป ที่ฟาร์มเราจะใช้ทำแค่นี้พอ พยายามใช้เปลือกมะพร้าวให้น้อยที่สุด จะได้ไม่มีไร ปัญหามันจะมาไรมันจะมาเปลือกมะพร้าว ฟาร์มเราจะใส่ พ่อแม่พันธุ์ไปแค่สามคู่ ใช่ พ่อแม่พันธุ์ลงไปสามคู่พอแล้วก็ปิดฝาครับแค่นี้เสร็จแล้ว เราจะ ทิ้งไว้ประมาณสิบถึงสิบสองวันครับเนี่ยใช้สามคู่ สักสิบสองวันกำลังดีครับผมแล้วก็มาเปิดเอาพ่อแม่พันธุ์ออก นะครับ